ซื้อลอตเตอรี่ไป
อันไหนคะ
นี่เหรอ
นี่นะ
เออ
อันไหน อันที่ปิดไว้เหรออาจารย์
นั่นแหละ
ตัวที่ปิดเหรอคะ
นั่นแหละถ้าถ้านี้ไม่มาจะเลิกบอกตลอดชีวิต
โอ้
อ่า
คันที่หก
คันที่หก
คันที่หกอ้าวมีหก
อ่ะคันที่หก
มี
คันที่หก
อ้าว มีเลขหนึ่ง หก หก อ่ะสาธุคันที่หกนะคันที่หก
เอา เอาแต่ถ้าทำอย่างนี้ถ้าเราโค้งมาอย่างนี้
อืม
ก็เข้าเลยไง
นั่น
เออ
อ่า
เออ
ของ SURINTV ครับพี่โจครับ บอกเลยว่าสุดยอดครับ สามตัวนี้แบบว่ามาแบบตรงๆครับงวดนี้ งวดหน้าผมตามทุกงวดงวดที่ผมติดผมถูกติดต่อกันสามงวดแล้ว เดี๋ยวงวดที่สี่อ่ะตามอีกครับ
วันนี้เรื่องงามยามดีนะวันที่สิบแปดเนาะ มาเปิดจุดบริการณอำเภอสังขะนะเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตะเข็บแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภอสังขะ ด้านบัวเชษแล้วก็ บริเวณแถบนี้นะตามได้รับร้องขอเนาะอ่ะก็เป็นบุญเป็นวาสนาเนาะที่เราได้มีโอกาสได้สร้างบุญกันโดยมีสายบุญทุกคนทุกท่านได้ร่วม ได้ทานได้ทำอ้าวบุญสำเร็จแล้ววันนี้ครับสาธุ สาธุ สาธุ รถตู้เพื่อเอามาช่วยสงเคราะห์คนที่ลำบากคนยากไร้ยากจนแล้วก็สงเคราะห์ศพเนาะวันนี้ เราได้ระดมทุนแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันจนเกิดรถตู้คันที่หกแล้วก็รถตู้คันที่เจ็ด วันนี้ก็ ทุกคนร่วมกันมาเป็นกำลังใจนะฮะวันนี้ก็นิมนต์ ทางท่านเจ้าคณะ อำเภอพนมรักนะพระอาจารย์สันนะจากวัดป่าเขาโต๊ะนะเป็นมาเป็นประธานนะนิมนต์ พระอาจารย์คำสิงห์รองเจ้าคณะอำเภอปราสาทมาทำประพรมน้ำมนต์นะเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่านให้กับทุกคนนะแล้วก็นิมนต์อาจารย์ ทาเยนะที่ปรึกษาในส่วนของสมาคมสุรินิวด้วยสมาคมอัสดินด้วยแล้วก็นิมนต์พระอาจารย์เสริฐนะฮะ เจ้าคณะอำเภอศรีขอรภูมิ ประธานที่ปรึกษา สมาคมอัสดิน มาเป็นมิ่งขวัญมาเป็นกำลังใจด้วยนะครับอ่ะวันนี้เอาแบบง่ายๆเอาแบบเรียบง่ายที่สุดนะแต่ว่า ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ถือว่าเป็นสิริมงคลที่สุดแล้วล่ะสำหรับชีวิตนะวันนี้เราก็จะมอบเสื้อกู้ชีพกู้ภัยโดยมีสายบุญ SURINTV เป็นเจ้าภาพกันทุกคนนะแล้วก็จะมีการบริจาคโลงศพผ้าขาวห่อศพให้กับทุกจุดบริการเพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยครับ
ให้เห็นในในภาพนะ เสร็จแล้วเราจะน้อมจิตว่าบุญส่วนนี้ข้าพเจ้าขออุทิศให้ดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณ ดวงวิญญาณเป็นหมดทุกคนยังมีชีวิตอยู่ ต่อไปเราจะน้อมจิตส่งบุญส่วนนี้ไปให้ ในเมื่อดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณเขาได้รับบุญแล้ว เขาจะย้อนตอบมาให้เราเดินทางก็มีความปลอดภัย ปรารถนาอะไรก็พบความสำเร็จนั่นแสดงว่าด้วยอำนาจบุญก็เรียกมันจะส่งผลดลจิตให้พวกเราที่ยังมีชีวิตอยู่ ก้าวหน้าไปสู่ความเจริญก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จ นั่นแสดงว่า จิตจิตที่บริสุทธิ์เราที่ได้ช่วยเหลือกับคนที่มีชีวิตอยู่ก็ตามตายไปก็ตาม ในพวกเราก็จะมีความสุขมีความมั่นคงมีความเจริญนั่น
อย่าไปนู้นอีกยังไม่ได้ยังไม่
มารับน้ำมนต์กับเขาด้วยนะเอง
นายกพลไอ้ไอ้ผู้กองมานี่มานี่
โต๊ะเนี่ย ปัจจัยที่เขาถวายมาจะเอาไปทำอะไรครับอาจารย์
โครงการทางวัดก็มีศาลาบนก้อนหินศาลาปฏิบัติธรรมหลังหนึ่งแล้วก็มี
ครับ
ไอ้เจดีย์ห้าองค์ด้วยบนนี้ก็ยังไม่เสร็จ ถ้าได้สมทบก็ไปสร้างศาลาปฏิบัติธรรม
ก็ สายบุญ ค่ะสายบุญ SURINTV
อาเจริญพร
ปีนี้ก็ไปทอดที่วัดเขาโต๊ะ วัด
เก้าที่สิบเนาะ
ค่ะอาจารย์ค่ะ เปิดจุดสังขารนะคะวันนี้
แต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนจนถึงวันที่ สิบ สิบเจ็ด ตุลาคมเมื่อวานเนี่ย ยอดบริจาคทั้งหมดเนี่ย สิบสอง ใบนะก็มอบให้กับ จุดสังขาเนาะ ก็ถือว่าประเดิมชัยให้ไปช่วย
สามใบ
คนลำบากศพที่ยากไร้ยากจนนะมอบ ผ้าขาวห่อศพนะแล้วก็ บริจาคโลงศพให้สามใบเนี่ยเจ้าภาพ เจ๊อ้อยแคนตาลูปไทยจากตลาดทะเลไทยนะคุณมนรีสังมงคล
ตลาดไทย
ตลาดไทยนะคณะสายบุญ SURINTV บริจาคโลงศพช่วยเหลือผู้ยากไร้เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรสมาคมสุรินิวสังขะอ่ะคุณอ้อยนะมนรีสังมงคลหนึ่งใบคุณบงกชกรคุณตีสอนคุณหญิงนะหนึ่งใบแล้วก็คุณ ไมตรีนิลไมหนึ่งใบนะมอบให้กับจุดสังขะทั้งหมดสามใบนะนอกจากนั้นก็จะมอบ ให้กับจุดสลักใดเนาะจุดสลักใดอ่ะจุดสลักใดสามใบเด้อ จุดสลักใดมี คุณจีรวรรณทิพย์พิมานพี่แดงสิบสองล้านคนนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ถูกรางวัลใหญ่ๆหลายรางวัลมาก นะแล้วก็จะมี คุณนงนุชภูลทรัพย์ นะแล้วก็มีคุณจิรจุนมีคุณลุยแซ่อึ้งมีคุณปัสรีมีคุณสุธาชิพนะสลักใดทั้งหมดสามใบแล้วก็ผ้าขาวห่อศพนะฮะอ่ะถ้าตูมถ้าตูมก็จะสามใบ นะสามใบก็จะมีคุณกลวีแม่แอ้นะเป็นเจ้าภาพหนึ่งใบ คุณธนพรบัวศรีหนึ่งใบ และคณะสายบุญ SURINTV หนึ่งใบอ่ะทีนี้ศรีนรงค์นะศรีนรงค์ทั้งหมดสามใบนะก็จะมีสายบุญ SURINTV หนึ่งใบอ่าแล้วก็จากคุณวุฒิพัฒน์คุณกัญญาพัฒน์เฉลิมฉัตรวิเชียรนะเป็นคู่สามีภรรยา ลูกชาย คุณฮงรสสุคนนะแล้วก็ลูกสะใภ้คุณฮงรสสุคนบริจาค คนเดียวเลยสองใบให้กับศรีนรงค์นะอ่ะโมทนาสาธุ
พวกเรา ในคณะกู้ชีพ สุรินทร์นิว ตะกาสดิน ที่ได้รวมตัวกันเพื่อที่จะมาทำพิธีมอบรถ เพื่อผลประโยชน์ต่อสาธารณะต่อไป และก็โดยเฉพาะ พวกเราที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่า ในวันนี้ และไม่ใช่เฉพาะวันนี้โดยตลอดมาก็ถือว่ายาวนานกันพอสมควร ก็ถือว่าวันนี้ได้ได้ทำบุญเพื่อเป็นการอุทิศ ทักษิณ กลปนผลไว้แก่บรรพบุรุษ ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรและผู้ที่เราได้ ไปพบพบเห็นกับมือของเราที่มีการสูญเสียกันเรื่อยๆ แต่วันนี้ก็เพื่อโชคเพื่อลาภจากที่เราได้เห็นได้ทำมาแล้วเราก็ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา อ่าได้จะได้มีเวรมีกรรมต่อพวกเราจะได้ รับอนุโมทนาบุญ จากที่พวกเขาเหล่านั้นเพราะฉะนั้นก็ถือว่าตรงนี้ก็ถือว่าช่วงที่ออกพรรษาแล้วด้วย และวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญที่เราได้คิด มาทำบุญในวันนี้ก็คือวันเทโวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ลงมาจาก สวงสวรรค์ดาวดึงส์มาในวันนี้เมื่อเช้าก็ได้ตักบาตรเทโวกัน เราก็ได้รับรู้กันก็เพราะว่านี่ก็จะเป็นกรณีพิเศษในวันสำคัญเพราะเมื่อวานก็ถือเป็นมหาปวารณา จากพระภิกษุสงฆ์เราทำในนี้ก็ถือว่าไปเชื่อมเหมาะพอดีที่จากพวกเราได้เสียสละเวลาอันมีค่ามาอย่างพร้อมเพรียง
ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข มีความสมหวังคิดอะไรปรารถนาอะไรก็ให้ได้ดังใจ ต่อไปว่านะโมดังๆพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สถานนี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จง ของข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้า ล่วงลับไปแล้วด้วย จงได้รับ ส่วนบุญกุศลนี้ ร่วมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ภาวะตามอีก อุทิศผลบุญกุศลนี้ ให้ไป ให้ไพศาล
ปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา โอเวนัสตุมาเตภวันตรายโยสุขีเตกาโยโกภวะ
ท่านจะคุ้มครองปกป้องภัย
กำลังจะมาเปิดจุดสังขะ
เราต้องตรงไปเนาะ